ไพ่เสี่ยงทายความรักนะคะวันนี้นะคะ คำถามที่หมอดาวเจอบ่อยนะคะสำหรับลูกดวงว่าตัดพ้อว่าทำไมความรักถึงไม่ค่อยสมหวัง เจอใครนะคะแรกๆเหมือนได้รับพรเหมือนเป็นรักแรกพบเหมือนรักที่ได้ประทานพรมานะคะมันดูแบบเหมือนใช่ แต่คบไปคบมามันไม่ใช่เพราะฉะนั้นหมอดาวจะเสี่ยงทายนะคะเพราะอะไรนะคะถึงไม่สมหวังเรื่องความรักสักทีนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาดีๆนะ เพราะอะไรนะเหรอคะหนึ่งอาจจะเป็นรักต่างวัยด้วยนะคะหรือต่างแดนนะคะความห่างไกลความแตกต่างหรือตัวเราอาจจะเป็นความรักที่ทุ่มเทจริงจังมากเกินไปบางทีนะคะฝ่ายตรงข้ามเขาอาจจะไปชอบที่อะไรที่มันท้าทาย เราชัดเจนมากเกินไปจริงจังมากเกินไปเลยทำให้อีกฝ่ายนะคะไม่ตื่นเต้นหรือว่านะคะเหมือนถูกควบคุมหรือว่านะคะ มันดูจริงจังมากเกินไปมันไม่ท้าทายสำหรับพวกเสือสิงห์กระทิงนะคะโอเคนะใบที่สองนะคะเพราะอะไรถึงไม่สมหวังสักทีนะคะ เพราะอีกฝ่ายอาจจะเป็นคนรักอิสระนะคะด้วยตัวเราที่เป็นคนที่ชัดเจนนะคะตรงไปตรงมาแล้วก็ชอบนะคะชอบวางกฎเกณฑ์หรือว่าเป็นทุ่มเทมากเกินไปรู้สึกทำให้อีกฝ่ายอึดอัดเพราะอีกฝ่ายเนี่ยเป็นคนรักอิสระรักสนุกไม่ผูกพันหรือเขายังไม่อยากจริงจังกับคุณนั่นเองหรือไม่แล้วไม่ว่ากับคุณคนเดียวเนอะทุกคนที่เขาผ่านมาเขาก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นรักที่จริงจังเขาเป็นคนนักล่านัก รักสนุกไม่ผูกพันหรือว่านิสัยยังเด็กๆอยู่รักสนุกอยู่ยังไม่อยากผูกมัดกับใครนะคะอยากหาประสบการณ์ชีวิตไปเรื่อยๆนะคะศีลมันก็เลยไม่เสมอกันหรือว่าเคมีไม่ตรงกันนะคะความปรารถนาไม่ตรงกันนั่นเอง แล้วยังไงต่อกับความรักของคุณนะคะจะยังไงต่อนะ ในเมื่อความรักไม่สมหวังแล้วเราควรจะทำอย่างไร ทำอย่างไรเหรอคะคุณเป็นคนเด็ดขาดและชัดเจนอยู่แล้วในเมื่อ คุณรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้หรือนะคะคุณก็เป็นคนที่ช่างเลือกคนหนึ่งแหละนะคะเป็นคนที่เด็ดขาดคนหนึ่งและชัดเจนคนหนึ่งในเมื่อเคมีไม่ตรงกันหรือว่ามัน เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นตัวจริงของคุณคุณก็จะตัดเลยนะคะหรือว่าเลิกคบเลยหรือว่าเด็ดขาดไปเลยนะคะ เลิกคุยเลิกเจรจาบล็อกไลน์บล็อกเฟซหรือไม่ก็นะคะ ความเป็นเพื่อนคุณก็ไม่มีให้เสียด้วยสิเพราะคุณเป็นคนเด็ดขาดตรงไปตรงมารักความยุติธรรม ในเมื่อนะคะเคมีไม่ตรงกันหรือว่านะคะ ศีลไม่เสมอกันคุณก็จะนะคะเด็ดขาดนะคะ เลิกคบไปเลยนะคะ ก็เลยทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยสมหวังเรื่องความรักสักทีเพราะบางทีเราก็จะกฎเกณฑ์เยอะไปนะคะกฎเกณฑ์เยอะเจ้าระเบียบหรือว่าเลือกมากมากเกินไปนะคะบางครั้งคนที่เข้ามาเขาอาจจะต้องการเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวแต่เราต้องการตัวจริง เคมีไม่ตรงกันหรือความคิดไม่ตรงกันหรือว่าความปรารถนาไม่ตรงกันนะคะเราก็เลยไม่ค่อยจะสมหวังเรื่องความรักสักทีนะคะต้องยอมรับนะคะว่าสมัยนี้นะคะ การที่เราจะหาตัวจริงที่มั่นคงเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะคะแต่ถ้าจะหาเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเนี่ยง่ายนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ หนุ่มๆสาวๆที่ใครต้องการตัวจริงช่วงนี้นะคะก็จะต้องใช้เวลากับการที่จะเปิดใจหน่อยนะคะคนจริงที่จะเข้ามาเนี่ยนะคะก็ต้องใช้เวลา แล้วก็ ศึกษาดูใจนานๆหน่อยนะคะ อ่ะขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่รักจริงค่ะ